ดีท่านผู้ชมทุกทูกฐานเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับจ <ทำ S 1> ้าวลอยสแนลคือเก่าพี่น้องเมื้อนี้ก็มาซื้อเปล่ามาให้แม่พี่น้องเอ้ยซื้อเปล่ามาให้พ่อกับแม่มากระบ,บ่ใจพี่น้องบ่ใจก็คือมามอเตอร์ไซค์คันเดียวพี่น้องแบบเปล่าสามน่วยทันทีวาสิเอาแบบบ่แพ้เปล่าหน่วยใหญ่พี่น้องอมมว่งแบบบาสิเแบบอาหแบบน่วยเดียวมาก็เบ,บิ่งลูกหลานหลายพี่น้องอยู่เฮือนก็เลยว่าเอามา3หน่วยเลยนะกรอย่าอดเอา ทำถือว่าบ่อยากเว้าเลยพี่น้องนั่งนักเฝ้าหันพ่อแม่กะท่ากินดูพี่น้องตอนนี้พ่อแม่กะท่ากินท่ากินพร้าวแล้วพ่อแม่ในเอื้อยในลูกหลานใน่เป็นจใไดนบางเบิองดูเจ้าจังไดเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่เห็นได้ไหเออชีบมูลค่าเราไปร้านฝ้าอุ้มทั้งนี้ก้นคนเขาอยู่พี่ร้อนรังขาเลยปุ่มรังขาบึ้มเลยน้องหัวนกพื้น ไฟเห็เหดเจ้าฮะจะไปเห็นอะไรเห็นไหนหนอ้น้องหัวนองปืนหัวจะโน่เลยไอหน่ะให้บ่เถอะโอ้บัสจะเข็ดหน่อยพอเบาลูกกูตายเลยก็มีเหมือนจะไปอุ้มน้องนะได้บ่ลองมึงดูจะเห็นอะไรจริงจริงอจากย่อน้องแล้วนี้เออไม่ย่อน้อง เหตุจะเห็นอะไรด้อจะไปเห็นอะไรนั่นโอ้ที่ไปย่อขาจะไปย่อขาจะขื่อเด้อบันนี้เด้อจะย่อเอาแขนนี่นี่ย่อแขนนี่ไปย่อขาพี่น้องไอ้ต้อมนี่นะอุ้มมาน้องเมื่ขึ้นนี่ผัดย่อขาขึ้นแบบเมื่อกี้นี่เนาะแล้วน้องแล้วลวดมือลอดเอาหัวนกพื้นเลยเนาะตาจมากมากเลยบางเบาเลย ไอ้ไปโยนน้อง่ายน้อโยนนีนางคนบ่ห้าจกนี่กเจแม่คันโยนอีนางเสือค่อยกับ่เสียใจเลยอปเันนี้เจอค่อยเพ่งแงเนี่อันนี้เจอค่อยเพ่งแงเนี่นี่จบจบนี่นางจะมันบริจบติ๊กนี่นางเป็นยังเปยเลยห็ดอันนั้แม่และอัดคือว่ามันบพูดแล้วอัรแล้วพันลูกมันยให้บเนี่ให้บ่เนี้ยเถอะ มันเป็อยากซาผมแม่บอกอย่งนี้เถอะฮะไคต้องอ่างปลาเลยชมพอดีอีกบอกเถอะมันเป็นอย่างให้โอ้ยอ่างไงมันขูดหลังขูดกระโจนแล้วเอามันซาผมทวนเป๊ต้องอ่างปลาป่ะคิดว่าอันนั้นหนีบนี่มันง่ายลูกคอยพลังอันนั้นพลังง่ายอันนี้เขาใจพี่น้องเลยนีี่พ้องเดี๋ยวข้าวนนะพี่น้องให้เบิ่งเนาะ Dante, ini, พาหน่วยบอกใหญ่พี่น้องพาไม่พอผ้าเป็นบ่พ้าขีดไหมเอาพากับปิ euh, ้นผมผิดกับมีดเขาเข่ามาฮะกระติกเออไปซอกเลยไปซอกเลยไล่เขาเมื่อยเเขาเมื่อยเพราะไม่ได้ไปให้ป่ะวันี้เคยไปหาน้ำไม้ต้มเลยบ่แม่ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้โห oh oh, พี่น้องไอ้เคยไปหาหน่อไม้อี้มแม่ต้มอยู่หม,ม้อมุ้งง่ายพี่น้องเลยทึ่ชี่แหละพี่น้องไอ้เคยเลาวพักเบียยแบบแล้วพักหน่อยหนึ่งเราก็หาโอกาสไปหาหน่อไม้เนื้อมันจะเสี่ลยพี่น้องม,องมาต้มหลุดมือลงนี่เด้ยิ้ทั้งนั้นเลยทำเนื้อไม้พี่น้องเลยจืดแล้วปะบันคือสีจืดแล้วระวังทีน้องปุ้ยหอดหอดเวียงเนาะไอ้ก็หอดเวียงกะ ลอยกับฮาก็ได้มาามนี้มาหาพ่อแม่จะคุ้มเอานจะ้องจะคุมน้องบ่ค่ะจะคุ้มน่องบ้นะ่กะกาม่ง่ายจะัสดันผุทมนะไว้วัดีิฉันผุท่ม,ทมนะไว้เคย,จยนจอยโบกเงินกับหาก็ได้สักนี้พี่น้องบอกเงินแล้วก็เคยเ้วก็หาเวลาไปหานำไม แม่กะกำลังสิไปเอากระโจกมาใส่อันหน้ามะพร้าวหลุดมอเตอร์ไซค่ะนี่พี่นอ้องสะลอยโซนพอใจครับมะพร้าวอีกสามหน่วยป้าโท่าด้วยแสดงเลยะสามหน่วยชาหาแก่แม่ก,กันจะแก้ทงยางก็แก้เอาเ่าหมัดแน่นๆเลยตาด เอาม่ได้แต่บาทสินะตละละละัดเลยนะไอพ่อปลาเออไอพ่อพาหน่วยใหญ่เอลีหน่อยไหมน้องหมูา้านหวานเลยกินนะกินแหกินบลาคือเมือนคุณสหน่วยคือกัพุนะพี่น้องเลยหน่วยใหญ่ลีพามันเน่ยพอไพ่อปะซีฟา ฟ้าสามน่วยสามน่วยห้าสิบบาทพีองสามน่วยหา้าสิบาทถึกได้นรอละเนาะสามน่วยห้าสิบบาทนะสามน่วยห้าสิบบาทอดลอยแม่ไปใส่มาแม่มื่อนี่เอาวาิออกไปเบิง้งเงนเข้าบริเวไปเบิ้งไปนี่เป็นอรคอบอกโคแลวบอกเขาห่างบ่ เฮ็ดเลยเลยแม่ต่ำที <no ่ชายทางแห่งบุดต่ำแถวนี <t <t ucky> <t ucky> <t uh> <t ้เขาพู้ม uh> ีโคกเลยปะเพื uh <t uh> <t uh> ่อนพันม uh> ีโคกมีนะมีเหรอวะเรียกกินข้าว้างยังไม่ได้พ่ห้างข้าวโคพ่อคุ้มเราอยากินข้าว้างเขาสือเฮ็ดเองนะแม่เอ้ยเนาะเท่เนะเฮ็ดข้าว้างค่ะนะ เขาจากินข้าวห้างเหรอพี่น้องพกำลังสีพาพี่กอาวเขาปเรียกน้องเรือเมื่อเฮือนเรือเงินล้านสามกอบให้นากนน้อเงินล้านหพี่น้องอีเติร์อายเติร์อายอายมเงินหลาย กว่าแล้วว anyway, like uh, okay. um, well, we ่าเจ้าอ <re ีต้นอายกับเจ้ายายเจ้าหังเนี่ยใครวะใครวาพี่ผู้ใดว่าอีต้นอายอันหน้าต้นโกตีเลี้ยงน้องเทว่าอันซื้อเขาซื้อขนม้ชื่อเหมือนเส้นหาลืมเลยค่ะเขาเดักนอนนี่แม่อยากนอนนะนี่ผู้ชายเด็กนอนสบายดีถัดผู้ชมละสบายดีเราเนี่ยสบายดีละสบายดีงามสบายดีท่านผู้ชมอีดับมุทุกข์มัดมัด มีดแกมท่ nah, ้นแค่วไปได้แบบเอ้ยให้เบอรคนตานะหน้าแน้วยองไนองมน่าเนี่ยนองมีน่าอันนี้นองชายนองมน้าเนี่ยน้องชายนองม่น่อันนี้ไอของนางมน่าเนี่ยนะดำๆนี่เดาูดำๆเตาอันนด็กมาวงนึงนี่เห็นมอหนึ่งลวเจ้านะนี่ค้นมอหนึ่งะ ตะเคียนสระกับโบเป็นเถื่อเป็นแล้วสระให้นได้สระสระชองโตนนี่โนี่อืกันีหมนกับมอนึ่งตะเคียนนี่บเป็นอย่างเถอเพระมันจะเฝ้าเจาะว่าพอก้นมันก็ยังบตาดตาดเลยบ่พอเลยอ้ก้นจะตัดก้นมนน้ำขัดแต่พอขัดจีน้ำขัดเอาม้น้โชยเอาไม้น้เจาะไป เขาโตะลฮะจท่อน้ำช้กระซัดับมันอ่ะปาดอีกพาโตอีกใช้แค่ยังกระซมนะกระจกมีพออแมากระจกมา่อเชอมันไม่ค่อยใช้กระจกโอ้บอเด็กใช้กระซมนมดได้เห็ดเธอละ่วยอะเหตุมดนีหละตักเชื่อแต่ลิงกับกระกรอกบพอจก แ <laughs> ล้วก็ละวะยอจองแม่เอ้ออือดีได้ๆนั่เออป๊าแม่มันดีเขาแม่เล็ดน้อยนี่ดีเฉยดีๆๆดมีแม่ดนะแม่มีนเนาะเนาะ อยู่ลำสาวเนี่ยนะยู่ลำสาวพี่น้องเลยตีขึ้นยังเจ้าหัววานซีเห็นให้น้องจีบห่อตะบุรีอยากเห็นมันจีบกินแล้วก็ขึ้นหอดพ่อขึ้นหอดแม่พี่น้องเลยคือเห็นพ่อแม่ยังไม่ได้กินก็เลยซื้อมาสองน้องเลยเขาบมาหนักๆนี่พี่น้องจัดพัน สาน่วยจำน่วยหันเสภา,าพันเสภา,าพันก็ถืออยู่ห้บาทพี่น้องสลูกห้าสิบาทมะกร้าวถืบอบัหรือเพลงพี่น้องแต่สอร้อยบาทสลอยบาทถือนะถือปกติกันน่วยหน่วยหนึ่งสิบพันแต่ว่าคนรุ่นให้อาสามน่วยคนรุ่นให้น,นั่งหรอบอเ,อเถาะว้าวบอกว่า,าแส้ซามนะกชม จาบ้างจะบทงนี่คือไาบล็กงน่นนี่แต่ิเจ้าื้อมาให้เห็ดกินเมื่อันแดดแดดๆนีเราก็เห็นอันนั้นเนาะลายจะบอกเท่าน้ำมันลายของเทาไหลายลายเากินกับลาเออก็ะชนั่นแล้วโอ้ยจยกพา เร่งเครื่องดีขนมใจมันนะบ่ประเทศอะไรเมื่อน้อยๆนะเมื่อน้อยๆเมื่อน้อยนะอ้ายนะกุ้มหลานพี่น้องเลยหลานเอาหลานเอาหลานมันสู้เลยเลยพี่น้องเอ้ยน้องเม่เนาะชู้เลยบอกเม่นไหมเจ็บหัวเนาะสมองรบกระเทือนจะไปเฮียนย่อขาน้องเลยย่อ โยกแขนล่ะลูกไม่ใชิเปโยขาน้องพูดนะจุด z o o เลยน้องค่ะแบบไปโย่น้องแล้วน้องแล้วหัวนอกพืชเลยทั้งหลังใีนะ่ไหมที่น้องเลยเห็ดบาปมบานกล้วยปกติมันมันเห่มหามันหันก็นนี่น,อน,น,อน,น้องไหมน้องเจ็บวะคันแมนคือลูกคนที่เขานั้นคือเขาไปเอ็กซเรย์สมองเขาแล้ว น้ำน้อยพวกอันนั้นพูดจเลืน้อยพดอ่ะทอยนีกนวยที่สองไ้ที่สองนวยที่สามจ่อเน่านั่นแลผ้าพาเน่านัผ่าาวาันก็เอามีดไปแคแคน่อยนึงก็ได้แล้วก็พาขูดคูดอันนี้ใส่คูดอันนี้สองพินได่ ชับอไปที่มาหนวยหนึ่งพี่น้องเลยบ่ไหวนะทรายในพี่น้องมาส่งเมื่อกี้นี่ล้านหกแสนขึ้นอีกละเขาเอะโคมเขี่พอคือชิพ่อแล้วเหรบันนี้เนาะมีแต่ทรายนี่มีแต่ยังสิ ยังสิโบกฮะเอายังเิียนอ่ะอ่งก็เขาเอือนมีอย่างก็สิไปจะได้ชวนมักลาไปบ่าจักไปก็ได้ไปเบิ้งกรเบื้องไปเบิ้งกรโล่นะเปนดเปเออคิดจักรีวิวไปเบิ้งว่ามันมีบ่มีมันสีงามบ่คิด่ใหญ่ก็เบื้องมันขึ้นบ้านเลยเออสิคว่าง่าอคาจะง่ เด็ดพุดโต๊ะนี่นะนทางเขานาบอ่อเนี่ยนะไกลเลยนะทางเขานาบอ่อกหรไกลบ่าวเสือเป็นนี่ยังเปืีแบบ่ยนแช่ป้ะเสือกี่อยังงงี้วะเสือโบกงามๆออกเลยบอกใครมีวิธีแต่รับมันบอกนะฝ่ายขาวใส่ฮะฝ่ายสีขาวใส่เพุดขาวแล้วเออแต่แต่ว่าเป็นเป็นสีฝ่ายคือกันได้ที่ยอมผ่าน่ะเป็นสีาขาวได้เออเออเอ <laughs> อเนาะ Cháu đi chơi bơi kín namo khoa. Ba bơi suy nghĩ chọc kín đai ngang. Ba bơi hai yên ngang kín đơ. Hai thầy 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 กินไรก้ากินเอ้ากินได้ซื้อกินอะได้กนได้นั่งน่จากมาซาอเน็กน้อยเออทอดได้จากเดือนนี่ลูกจนเก้าเดือนป่เดือแมเดอนันมันเกิดวันี่ไเืนอที่สิบแปดเดือนเอ็ดจังกอกีันนี้ไปชื่อกันยีน่าเลยจะปีเลยน ดื้อขายนี่ขายเนี่ยาไอขไอเบ่งตัวเองกินซะเถอะเบ่งจะขอกินเห็นจะขอกได้ไหมแม่นี่อร่อยิรายงามบันได้ี นามันอะรเจ้ผ้ดำๆจีไล่ไล่นี่ย่งเจกอดอ้นะเนียหนางเจ้าไล่ไปหนี่หนางเขาหนีป้าเจ้าเห็นบ่ทางไอ้กอบเขาหนีจะป้าเจ้าเห็นบอทางไอ้กอบทางน้องปุ้ย ทางเอเค็ที่อย่ามาพี่ลายลายเาลยกบพรมล่สาวอีกบ่ลายบ่ลาสาวบ่บอกเค็ดบ่นางล่สาวบ่ล่สาวเมื่อบ่ล่ยเบาพ่อบ่ลายบ่ลาเบาบ่คนนี้นะอย่ามาเปลี่ยนความอีนาง ค oh, ุณทางคุณกันมาก็หนาวห่อนเฮงกันแหละเลยพอก็ชินนวผ้าวอยยองไยหังเ้ย น้ำมัน่อๆน้ำมันสามบสา่อดไม่ทำนี่ั้วไปหนวาักทอกใส่กระโจกข่าน้ัดแล้ห้ามไปเอาสามคนไม่แม่จอกตักนจมอาอกบุกไปอีกเอาเอาจอกให้เปตู้เต็มจอกไงแล้ว กินไหมมีจีนกินแล้วแบบนี้น้องพี่น้องเนาะเพราะเพื่อตกแซ่บแบบหวานแบบหวานเนาะพอก็กิน่พูดเลยเพาะแซ่บเพาะใส่บังดูกินน้ำมันเลยแบใจแรบใซ่บโอ้ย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 ในภูจอกพี่น้องสามห่างได้ไหม ยายให้อันกำบังกรเห็ดเฮือนนำพี่น้องเลยแตกได้แก้วนะบนนี้อันนี้ก็จับจับจับกล้องนะพี่น้องนะจับกล้องน้ำสาวอยู่นี่ก็ได้สร้างเด้สรกนเดชมึไอ้มึไอ้มึไอ้เบิรงกล้องไว้มึไอ้เบิรงกล้องไว้จุดไปก่อนจุดไปใกล้ใกล้มงกล้องไว้ไปเด้ฮชนนะเห็นไปเด้ฮั็นอ่ะเห็นหน่อยเห็นอ่ะ เหมเอนจะตีนกจะขาดต่างระมาหานบ่หวานไ่ได้ใส่น้ำตาลกับหวานพี่น้องมะเข้าวน้าเผาสดกินเบาๆบุกินบาๆค่ะถามเบาดูกินเบาๆบอคเ่เฮด้กแลมึงเหมกินมาเป็นควันเลย พี่น้องเม่ไ้กับโมีอย่างหลายเนาะมีในนาเมพร้าวมาสูพ่อแม่กินทำนี้ก็ดีใจแลวพี่น้องได้กินอย่างก็คือว่าคือแบบว่ากินอย่างเคยคิดเห็นพ่อเห็นแม่นั้นเราได้กินเขาจะคิดเห็นพ่อแม่จ้อยจ้อยอันนี้อยููใกล้กันพี่น้องถ้าสะลอยยูเวียงต่อไปมุยอุปาตพี่น้องกับมีแต่ได้ฝากมากินอย่างก็ค้ดเห็นก็ได้จะคิดเห็นเรายูไกลแล้วนาะแม่เนาะ ยู่ไก่มากระถิ่นไปไกอันนี้อยู่ไก่มีโอกาสมีซื้อให้กินมาดิอันนี้ก็เจ้าล่ย์ก็สิขอจุปคลิปเพลงเท่านี้พี่น้องถ้าพี่พลาดประกันใดเจ้าล่ย์ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะบกันไหมในคลิปหน้าสจ้าลับคลิปนี้ประกานคำว่าสบายดีว่าเด็หล่อคุณกงนะ